LED Solar Street Light Galaxy โคมไฟถนนพลังงานแสงอาทิตย์ สินค้าใหม่จากเลคิเซ่ สว่างทุกเส้นทางแสงคมชัดด้วยออปติคอลเลนส์พร้อมเซ็นเซอร์ตรวจจับความสว่างและการเคลื่อนไหว มี สอง รุ่น เหมาะกับการใช้งานและความสว่างที่ต่างกัน รุ่นความสว่าง หกร้อย ลูเมน เทียบเท่ากับหลอด LED สี่ วัตต์ หรือหลอดไฟธรรมดา ห้าสิบ วัตต์ และรุ่นความสว่าง หนึ่งพันสองร้อย ลูเมน เทียบเท่ากับหลอดไฟ LED แปด วัตต์ หรือหลอดไฟธรรมดา หนึ่งร้อย วัตต์ โดดเด่นด้วยเลนส์ ยู วี Proof Optical Lens เลนส์พลาสติกคุณภาพดี สีไม่เหลือง ไม่กรอบแตกหักง่าย พร้อมช่วยกระจายแสงให้คมชัดมากขึ้น เลือกใช้ LED ชิปที่ได้มาตรฐาน ประสิทธิภาพสูง ไม่มีสารอันตราย ชาร์จพลังงานได้รวดเร็ว ด้วยแผงโซลาร์เซลล์ประสิทธิภาพสูง ทนแดดทนความร้อนได้ดี ติดตั้งบริเวณที่ได้รับแสงโดยตรง เพื่อการใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพ ไฟแสดงสถานะการชาร์จแบตเตอรี่ ไฟสีแดงกระพริบคือโคมกำลังชาร์จไฟอยู่ ไฟสีแดงติดนานคือโคมชาร์จแบตเต็ม ไฟสีแดงไม่ติดคือโคมไม่มีการชาร์จไฟณเวลานั้น ไฟสีเขียวกระพริบคือโคมอยู่ในโหมดจับเวลา สี่ ชั่วโมง และเซ็นเซอร์ ไฟสีเขียวติดนานคือโคมอยู่ในโหมดเซ็นเซอร์ ไฟสีเขียวไม่ติดคือโคมอยู่ในโหมดธรรมดาหรือจับเวลา ฟังก์ชันเซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหว Motion Sensor เมื่อถึงเวลากลางคืน โคมจะสว่างขึ้น และค่อยๆหรี่แสงลงอัตโนมัติเพื่อประหยัดพลังงาน เมื่อตรวจพบความเคลื่อนไหวในรัศมี สองถึงห้า เมตร โคมไฟจะปรับระดับความสว่างขึ้นโดยอัตโนมัติ หลังจากที่ไม่พบความเคลื่อนไหวประมาณ สามสิบ วินาที โคมไฟจะหรี่แสงลงโดยอัตโนมัติ ควบคุมการทำงานของโคมด้วยรีโมทคอนโทรล เพิ่มความสะดวกในการใช้งาน เปิดการใช้งานให้กดปุ่ม On โคมจะสว่างเมื่อไม่ได้รับแสง ปุ่ม Highlight Mode ตั้งค่าความสว่างของโคม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แสงจะสว่างสุด ปุ่ม Timing สาม เอช โคมจะทำความสว่าง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตลอด สาม ชั่วโมง ปุ่ม Timing หก เอช โคมจะสว่างตลอด หก ชั่วโมง โดยค่อยๆหรี่แสงลง Slightly Bright Mode โหมดจับความเคลื่อนไหว โคมไฟจะทำงานที่ความสว่างสูงสุด และหรี่แสงลงเพื่อประหยัดพลังงาน Timing โฟร์ เอช โคมไฟจะคงค่าความสว่าง สี่ ชั่วโมง หลังจาก สี่ ชั่วโมงจะเข้าสู่การทำงานของโหมดจับความเคลื่อนไหว Automatic Mode โคมไฟจะทำงานตลอดทั้งคืน โดยค่อยๆหรี่แสงลงอัตโนมัติ ปุ่ม Off ปิดการใช้งาน หากต้องการใช้งานอีกครั้ง กดปุ่ม On บนรีโมท ทนแดด ทนฝน ทนทุกสภาพอากาศ ภายในกล่องมาพร้อมอุปกรณ์ครบชุด พร้อมติดตั้ง รับประกันคุณภาพสินค้านานถึง หนึ่ง ปี หากสแกนรับประกันสินค้าด้านหลังกล่อง จะเพิ่มประกันคุณภาพอีก หนึ่ง ปี เป็น สอง ปีเต็ม LED Solar Street Light Galaxy สว่างทุกเส้นทาง แสงคมชัดด้วย Optical Lens หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ห้างชั้นนำทั่วประเทศ Home Pro Global House Do Home และ เอส ซี จี Home สอบถามรายละเอียดสาขาที่วางจำหน่ายที่แอดมินได้เลย